Five, four, three, two, one. Attack commencing. Capture objective A.
เอ้าเพื่อนเล่นเซนยัตต้าได้อยู่
Ça, c'est prescription docteur. Immortality field deployed. Thanks for the help. Stay alive for me.
โอ้ my god ซาเลียเดินหน้าไม่สนใจข้างหลัง ไม่เป็นไร เริ่มใหม่พี่นุก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น จะต้องไม่เป็นฉากเรียกน้ำตา
Et si me refais encore?
ดูทีเอสเพื่อน นั่นบิกิต้าแย่กว่าเซนอีกตอนนี้ ให้มันบอกให้เปลี่ยนวะ ฮิวจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย นั่นมันเดินไปไม่สนข้างบน เออ เอาเลย แล้วมันจะกระโดดมาข้างหลังแล้วก็ผิดกันหมด ใครมันบอกให้เปลี่ยน ทอยฮาร์ด ไอแทงแน่ๆใช่ไหมไม่ใช่ ทอยฮาร์ดเดินไม่รอเพื่อนเลย
Tout temps ça pas fini, bien espoir. In tip-top shape.
เออทอยฮาร์ดไปไหนเหรอ มันไม่ มันยืนกันคนละที่อะเล่นอนาดีกว่าไหมเนี่ย
My heart's still beating, so let's go. Come to me.
มันเล่นลูซิโอไม่ได้นะ มันยืนกันคนละที่ขนาดนี้ เพื่อนเพื่อนยืนพิมพ์เหรอ เนี่ยต้องพุกอัพแบบนี้เออ แล้วก็ไปพร้อมกัน ทอย ถ้าทอยฮาร์ดหันหลังมาสักนิดว่ามีคนโดนรวบอยู่ข้างหลัง
Go, maybe.
ก็จะดีมากๆ มันเล่นเอาของมันตัวของมันเองคนเดียวเลยว่ะ ไอ้ทอยฮาร์ด
60 seconds remaining.
โคเน็กเออทีโคเน็ก
Round of healing.
อ่ะ ฉันเดินตามแกมาแล้วแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
Let them out.
เราโดนอัดกันอยู่ในห้องนี้แหละ
The name's Cat.
30 seconds remaining.
เนี่ยมันเดินไปข้างหน้ามันแทนที่มันจะยึด point อยู่ตรงนั้นอะไม่เข้าใจไปเป็นแทง
Yet.
ไอ้ทอยฮาร์ด อะไร ไปหัวร้อน เรื่องเราก็แค่เล่นไม่เข้ากัน
Everyone feeling better?
10 seconds remaining.
That's a prescription doctor. Get into the field.
โอ้ยมองไม่เห็น เนี่ยคือถ้ายืนกระจุกกันลูซิโอก็ฮิวได้เมื่อกี้ก็คือยืนกระจุกกันหน่อยนึง คุณนีน่าเป็นบอดอีกแล้วเหรอ
Not over yet.
ไม่จริงหรอกนะ เปิดมาตาแรกก็พีคเลยอะ
Watch out for that enemy. You are completely healed. Immortality field deployed.
Objective A captured.
เราไม่ยืนเอาหิวเออเออเออกิ้งกิ้งหลบกูอีกเออ <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนตัว ถ้าเล่น Wrecking Ball เดี๋ยวเล่น Mercy ก็ได้ น่าจะสบาย เพื่อความสบายใจของเพื่อน
Don't worry, I'll be right behind you. Come here and I will heal you. An deiner Seite. Let me see what I can do.
เออ คงจะฮิวถึงหรอก มารับดิฉันหน่อยจ้า
Come here for healing. This will just take a moment. They're all over me. I need help.
ไอเกนจิ <laughs> คุณนีน่าไม่ว่างเล่นเลยเหรอ ไม่เป็นไรนะ เห็นเขาว่า I need help ว่ะไอเกนจิ
Healthy body, healthy mind.
ทีมนี้คือเป็นทีมที่เดินหน้าอย่างเดียวไม่มีการหันกลับมาช่วยเพื่อนใดๆทั้งนั้น แล้วมันก็ได้ด้วยนะ มันก็ชนะด้วยนะ
Deiner Seite.
ปล่อยให้ลูซิโอดันรถ
I'm here to help.
60 seconds remaining.
ลูโซ่คงแบบกูเหนื่อยมากๆทำไมพวกมึงโทษแต่กู
Feeling better yet?
ตายตายมึงตาย
The payload has reached the checkpoint.
เหนื่อยไหมลูซิโอ
Checking in. There's one. Enemy over here. I see an enemy. Enemy over here.
โอ้ my god
Never die.
คือยังไงไอวินตันต้องไปฮิวมันเหรอ ถ้าไม่เปิด ulti คือเพื่อนตายคู่นะเนี่ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยนี่มันทีมอะไร แล้วคือถ้าไม่ไปฮิวมันแล้วปล่อยให้วินตันตายเดี๋ยวมันก็จะพิมพ์ด่า
Feeling more powerful? Healing stream connected. Come here and I will heal.
ต้องหลบซะแล้ว
I will not let you fall. I'm here to support.
เนี่ยมันไม่มีใคร <laughs> ดีหันไปเจอ DPS สองตัวหันซ้ายหันขวาคนละทางกันหมดเลยไอ้คนพวกนี้ ช่วยด้วยรถจะดันไม่เข้าอยู่แล้ว
Be more careful.
กำลังจะถึงพอยแล้วเนี่ย
Helden sterben nicht.
เออ หรือว่าเราคือภาระของทีมวะทุกคนทุกครั้งที่เราตายเพื่อนจะชนะไป
Come here for healing.
นั่นนั่นมันหนีมันหนีมันไม่คิดจะช่วยกันไอ้เกนจิ ทำไมทุกครั้ง เออคิวเมอร์ซี่ thank you นะ
Angel at your shoulder.
Let's give it our all.
<laughs> ดูทุกครั้งที่เราตาย เพื่อนก็จะได้ อูโซ่มันฮิวเป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้ boost damage ใครเลย ยิงซิเป็นริปเปอร์ยิงให้โดนสักคนยิงเมอร์ซี่ยังไม่โดนเลยนะเออโอ้เออ
Reinforce the payload.
วันนี้น่าอาจจะไม่อยากเล่นแล้วก็ได้นะถ้าไม่ได้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นใน rank ตอนนี้
Score 3-0. Switching sides.
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ฉากเรียกน้ำตา
Prepare your defenses. Select your hero.
แต่อยากเล่นอันนามากกว่า แต่รู้สึกว่า เอามาสิไปจูงเพื่อนน่าจะ work กว่าละมั้งเนี่ย คอยฮาร์ดนี่ชอบ โอ้ย
Don't worry, I'll be right behind you.
ชอบ blame เพื่อนเหลือเกิน
Dead weight gets left behind.
เอาสิฉันจะเอาคาถานี้จ่อตูดแก ถ้าแกบ่นว่าแกไม่ได้ฮิวแล้วก็คือแกไม่ได้ฮิวเพราะฉันกำลัง boost damage แกอยู่
Feeling more powerful?
Five,
I'm here to support.
3, 2, 1.
ขี้เกียจเล่นมอนซี่อะ
Attackers incoming.
Come back come back
Objective A.
เป็นวินตันนะเว้ย
Be uplifted. Let me see what I can do. Boosting your damage.
ใจเย็นดิฉันไม่ชุบ โอ้น่าจะชุบลูซิโอ
There's much for you to do.
Come back come back Oh my god ลูซิโอตายแล้วกลับมา
I see an enemy.
จ่อขนาดนี้แล้ว <laughs> คุณ
Enemy over here. Let me see what I can do.
โอ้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  บินไม่ขึ้น ปีกหนูหัก คุณมิส คือว่านายบอทได้หายตัวไปจากช่องนี้เรียบร้อยแล้ว
Technology is truly extraordinary.
หนูเอามันกลับมาไม่เป็นแล้ว แต่ก็ไม่มีคำสั่งแรงด้วยแหละ ไม่ได้ตั้ง
Come here and I will heal you. I'm here to help.
มันออกไม่ได้ก็เข้าทางอื่นสิพี่
Here for you.
เปิดเลยละกันไปไป
Amplifying your power.
This ends now. I see you're creeping. Defend me.
โอ้ยจูงถูกคนไหมเนี่ย แรงอะไรแล้ว Silver แล้ว แต่ก็ยัง Silver อยู่ หมายถึงว่าขึ้นครบ7ตาไปครั้งหนึ่งแหละ ก็ยัง Silver ที่เดิม
Right by you.
มี ulti ลิงกับลูซิโอ
Let me fix you up.
โอ้ back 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 behind behind โอ้ ตาย
Enemy over here. Damage intensified.
วินตันจะตายไหมนะ ให้ลูซิโอไปฮิวแล้วกัน Fall back fall back
Here to help.
Fall back fall back
60 seconds remaining.
There's much for you to do.
Just like old
I'll have you in top condition.
มาเอาฮิวเองนะ ไม่โดดไปนะ ไอคนพวกนี้
Feeling better yet?
มี
I see an enemy. Let me see what I can do.
โดนสลีฟซะแล้ว
Watch here.
ไม่ได้ boost damage เลยอะ <laughs> เลยแบบเลยไม่กล้าเลยเพื่อนแบบว่าแหลมโคตรๆ
I am here to support.
ตายแล้วเขาจะโถมเข้ามาแล้ว
Heroes never die. Let's kick this up a notch. This ends now.
10 seconds remaining.
เอาไม่รอกัน
Activating healing.
Stop the payload.
เสียดาย คือเมื่อกี้เราบินรอเพื่อนอยู่แต่เพื่อน มาไม่ทัน หรือเราไปไม่ทัน ไม่รู้ก็คือไม่ทันกัน ไม่งั้นก็ชนะแล้วนะเนี่ย เฮ้ยทุกคน หนูมีธุระต้องไปทำด่วน คือการพิมพ์เลิกงานแล้วในไลน์ แต่หนูไม่ว่าง ไม่พิมพ์แล้วกัน
Let me tend to that.
แจ้งว่าลืม
You call? Come here and I will You're welcome.
You welcome ตาย ไม่ชุบ ชุบยาก ชุบก็ตาย
Can you please heal me?
โอ้ย You behind wall อะ
Helden sterben nicht. Enemy over here.
Back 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 โอ้ตาย
Oh my god, dude.
เฮ้ย เชอปิน เปิด ulti จังหวะโคตรแย่เลยวินตัน
Ich sollte schnell zurück.
เสียดายเสียดายเออ เพื่อนมี ulti ถ้าเปิด ไม่เป็นไร ถือว่าทยอยทยอยกันเปิดเปิดไป
Angel at your shoulder.
วินตันมาตายที่ไหน
Supplying damage increase.
30 seconds remaining.
Hang in there. I'll work you on that. Heroes never die.
กู เออ เออ ได้
I see an enemy amplifying your power.
เหนื่อยจังเลย เออ ไม่อยากเล่นเมอร์ซี่เลย